ไปตรวจสอบสถานการณ์โควิด -19 ที่จังหวัดแถบภาคใต้กันนะครับที่จะนะสงขลาประชาชนเขาตื่นตัวเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพื่อที่จะลดความรุนแรงของโรคนะครับหลังจากที่ไปพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับขณะที่จังหวัดปัตตานีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงกว่า 200 คนนะครับล่าสุดนำร่องรักษาผู้ป่วยที่บ้านแล้วครับ สถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 จังหวัดปัตตานีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า 200 คนนะครับและยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องขณะนี้ทางจังหวัดประกาศปิดพื้นที่เสี่ยงรวม 17 หมู่บ้านข้อมูลจากนายแพทย์รุสตาสารและหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพโรงพยาบาลปัตตานีเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อที่มีอาการหนักต้องดูแลอย่างใกล้ชิดรวม 139 คนครับและอยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่สำหรับโรงพยาบาลสนามรองรับให้ได้แห่งละ 100 เตียงในทุกอำเภอเพื่อให้โรงพยาบาลหลักมีเตียงว่างรองรับผู้ป่วยหนัก นอกจากนี้ก็จะเริ่มนำร่องให้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รักษาตัวที่บ้านโดยสามารถที่จะติดต่อทีมแพทย์ได้ทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาผู้ป่วยล้นเตียงนะครับขณะที่จังหวัดสงขลาชาวอำเภอจะนะก็ทยอยขอรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ศาลาประชาคมอำเภอจะนะกันอย่างคึกคักครับซึ่งพบว่าประชาชนมีความตื่นตัวกันมากขึ้นเพื่อที่จะลดความรุนแรงของโรคหลังจากผู้ติดเชื้อกระจายทุกตำบลอย่างรวดเร็วจากกลุ่มพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมและการติดเชื้อในชุมชนนะครับก็ทำให้โรงพยาบาลจะนะซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักในชุมชนต้องรับภาระหนักขยายเตียงจาก 40 เตียงเป็น 140 เตียงแต่ว่ายังเกิดปัญหาผู้ป่วยล้นเตียงจึงต้องขยายโรงพยาบาลสนาม 4 แห่งรองรับผู้ติดเชื้อมากกว่า 550 เตียงครับ ส่วนที่อำเภอเมืองสงขลาพระสงฆ์และสามเณรจากวัดต่างๆต้องปรับเปลี่ยนวิธีการบิณฑบาตนะครับจากที่เคยเดินไปตามถนนต่างๆเนี่ยมาใช้วิธีการยืนรับบิณฑบาตจากญาติโยมที่ตลาดธนดีครับรวมไปถึงตลาดการเคหะแทนเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการรับเชื้อรวมทั้งเน้นย้ำให้ทุกคนทั้งพระทั้งประชาชนสวมหน้ากากอนามัยล้างมือแล้วก็ป้องกันตัวเองตามมาตรการสาธารณสุขด้วยครับ